สถานีวิทยุของกำไลค่ะทุกคนเห็นเสาอากาศไหมคะ สงสัยไม่เคยเห็นคนสวยสิท่า <laughs> บ้านข้างสถานีค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วมาออกแดดกันหน่อยจ้าทุกคน แดดเปรี้ยงมากเลยนะ เดินตามมาดูพี่บอสนะคะ เดี๋ยวเป็นลม <laughs> ถือมีดตะขอออกมานะจะมาตัดหญ้าตามไปดูพี่บอสกันค่ะ
เหลือหมดแล้ว
ฮะ
แรงมะเขือหมด
ผลจากการกินข้าวกับผัดมะเขือนะ หมดแรงหรือยังคะบอส
หมดแรงมะเขือ
<laughs> หมดแรงมะเขือผัดนะคะทุกคน เราควรจะออกแดดกันบ้างนะคะทุกคน พี่บอสบอกว่าคนสมัยโบราณนะที่สุขภาพแข็งแรงเนี่ย เพราะว่าออกแดดไปทำงานกันตั้งแต่เช้าเนาะ
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน
เออ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินไม่เหมือนคนสมัยนี้ กินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นั่งดูโทรศัพท์
กินแล้วก็นั่งดูโทรศัพท์อ้าว
อ้วนอย่างเดียว
อ้าว อ้าว อ้วนสิทีเนี้ย <laughs> อ้วนเลยนะทุกคน กินแล้วต้องทำงานนะคะ
มันไม่มีการเผาผลาญไง
เออ ร่างกายไม่มีการเผาผลาญเนาะ ดู ดูพี่บอสเป็นตัวอย่างนะ สุขภาพแข็งแรงนะทุกคน อุ้ยอุ้ย
ตอนนี้
อุ้ย
บัส ร่มแล้วร้อนแล้วต้องเขาร่มหน่อย
เออ ตอนนี้ต้องเข้าร่มแล้วนะ
แต่เขาร่มก็ยังไม่อยู่
ทนแดดไม่ไหวแล้วนะ จริงๆต้องออกแดดในช่วงเช้านะคะ ก่อน เก้าโมงเช้า เราถึงจะได้สังเคราะห์วิตามินดีจากแสงแดดเอามาบำรุงกระดูกในร่างกายของเราค่ะทุกคน